สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรรณบัวคลี่ประปาน้ำดี ตอนนี้ก็เสร็จจาก ดูงานคุณอุไรนะครับ ตอนนี้ก็ ทำซิงค์ งานฝ้ายังไม่เข้านะครับ ก็เลยงานปูกระเบื้องก็ต้องรอ แล้วก็ งานรั้วนะครับเริ่มทำงานรั้วสรุปราคาไปเรียบร้อย แต่ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หาด ปากคลองน้ำแบ่ง ครับก็มานั่ง ปรับอารมณ์นะครับปรับอารมณ์ พักสมอง ปรับความคิดนะครับ จากการที่มันผ่านเรื่องราว ต่างๆมากมายนะครับ ฉะนั้น น้องๆพี่ๆหรือท่านใดที่อยากจะเป็นผู้รับเหมานะครับก็ต้อง มีความรักกับอาชีพจริงๆนะครับเพราะว่าท่านจะเจอกับปัญหาอุปสรรค เยอะแยะมากมายครับ แต่นั่นมันไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณมีจิตใจที่ รักอาชีพนี้จริงๆคุณก็ผ่านไปได้แน่นอน แต่ให้เตรียมใจว่าคุณจะต้องสนุกกับปัญหา สวัสดีครับ
ใช่ไหมตามปกติ มันต้องเป็นหลุมเฉพาะที่ของมัน
ไม่แก๊สปกติเป็นหลุมไหมใช่
เป็น
ใช่คิดยังไงตอนนั้นเขาวางแผนไว้ยังไงใช่ตัวนี้ ที่ใส่เตาแก๊สนะ ตอนนั้น
สังเกตนะ
ใช่
ที่นำมาทำมาที่ใครทำมานี่จะเป็นหลุม
คือตรงเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตัวตัวนี้มันเท่าไหร่ตัวนี้มันแปดเท่าไหร่เมื่อกี้
เฉพาะตูด
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบอ่า
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองทีนี้คุณปูกระเบื้องอีกห้า
ครับ
ก็จะเหลือหกสิบแปด
ครับ
อ่า พอเราเหลือหกสิบแปดปุ๊บ หกสิบแปดทีนี้
อันนู้นหกสิบห้า
หกสิบห้า
ไม่
แต่มันเหลืออยู่สามเซน
ไม่ตัวนี้ เล่นหลุมเฉพาะตัวมันเลยเหรอครับ
แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์เรื่องถังแก๊สเนี่ยช่างทำงานได้ใช่ไหมตอนนี้ แล้วฝ้าจะเกะกะอีกไหมตรงนี้
ตอนนี้เขาเสร็จแล้ว
แล้วแล้วตรงนี้ทำไมเราเราไม่ ตอนนั้นพี่เขาวางแผนยังไงทำไมเราฉาบหมดตรงนี้ ไม่ปูกระเบื้องเหรอ
ไม่รู้เลย แต่ว่าที่ มีลูกพี่คนหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องติดติดพนันตรงนี้เอง
พี่แม็ก อ๋อพี่แม็กเหรอ
ใช่
ไม่แล้วตรงนี้ติดกระเบื้องไหมตอนนั้นเกี่ยวว่า
ติด
ติดเหรอแล้วทำไมเราไม่ขีดไว้
ไม่ผมชัดเสร็จแล้วแล้วก็เข้าหัวมามาคุยติดอยู่
อ๋อ แสดงว่าช่างจักรไม่บอกไม่ดู ทีนี้ช่างเราจะติดตรงไหน กระเบื้อง
อ่าแต่ไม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 ่ต้องฉีดร่องก็ได้
วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกหก นะครับ จากตะเข้ลาง ปริมาณน้ำที่ลงหนัก ทำให้กระเด็น นะครับ กระเด็นไปที่ผนัง เปียก จะแก้อย่างไรมาดูกันนะครับ แล้วก็ การกัดเซาะของน้ำ
ลดแทงกันสิบเซนนะเนี่ย ทำเป็นหลุมสิบเซน แต่ว่าถ้าไม่ใช้สล็อตเราจะได้ ถ้าตัวฝังมันก็ต้อง
สรุปว่า แปดสิบห้า จากพื้น
ประตูน้ำ
พื้นบ้านถึงพื้น พื้นซิงค์เนี่ย คือ แปดสิบห้า ที่ฟินิชแล้ว
มาตรฐาน
ใช่ คือมัน มันรู้แล้วแหละว่า แปดสิบห้า แต่ว่าพอมันทำ
อ้าวไม่รู้ไป
พรุ่งนี้เราก็ไปเนี่ย อืม วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวา สองห้าหกหก เริ่มวางแนวรั้ว ปัญหาเกิดจากระดับระดับความสูงของซิงค์เนี่ยไม่ ใส่ประตูไม่ได้นะครับ จะต้องละเอียด ต้องมีช็อปที่ละเอียดกว่านี้นะครับ ความเสียหายเสียเวลา ใช่นี่ฐานฐานรั้วใหญ่ใช่ไหม เม็ดคูณเม็ด ฐานประตูเสารั้ว เม็ดคูณเม็ด เหล็ก ดี วี สิบสอง สี่เส้น ตอนนี้เสารั้วเราเนี่ยฐานมันอยู่ที่แปดหกสิบคูณหกสิบ ถูกไหม ก็ใช้เหล็กสิบสองสี่เส้นตะแกรง สี่
อ๋อสี่แปด สี่คูณสี่
สี่คูณสอง เหล็กเสารั้ว สิบสองเหล็กหก ปลอกหก เอสเท่าไหร่อ่างเท่าไหร่เหล็กปลอก ช่าง
ไม่รู้เอายี่สิบหรือสิบห้า
แล้วที่จะผูกเท่าไหร่ในใจ
ไม่ไม่รู้ว่า
ถามช่างจักรเลย
หลังจาก
เสารั้ว ตอนนี้ทำแนวรั้วนะครับ ก็ต้องดูหลักโฉนดนะครับเป็นหลักแนวเขตที่ดิน ที่คุณจะต้องรู้นะครับ แล้วก็จะได้กำหนดแนวรั้ว อันนี้รั้วเดิมนะครับเราจะประยุกต์ ให้เข้ากับรั้วใหม่ ตอนนี้เราแต่งรั้วเดิม นะครับ ให้ตรงไป เพื่อจะทำรั้วใหม่ตอนนี้เตรียมแนวแล้ว ขุดหลุมฐานรากแล้วนะครับ
เมื่อกี้ใครขโมยรถไปนะ
อันนี้ช่างวายวาย มันเป็นแผนของผม มันเป็นแผน <laughs> ตอนนี้กำลังใกล้จับหนู แนว เอ็น คือแนวรั้วนะฮะ จุดนี้กำลังผูกเสารั้วอยู่นะครับ ในที่สุดหลังคาก็จบได้นะครับจากปัญหาต่างๆมากมาย ตอนนี้เหลือไล่ปรับพื้นที่นะครับ เพื่อจะถมดิน แต่จะถมกันแค่ไหนนะครับ ปากคลองน้ำแบ่ง